เอาขับรถขับรถขับรถ ดึงดึงดึง เอ้ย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  เอาบืนบืนมันบืนเอาโอ้ยอย่าไปลงเอาจับดิขับดิอ่ะเดินเดินเดินดึงอึงอึงเอ้ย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  โอ้โหถึงไหนละครับถึงไหนละครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จับดีๆสองมือสองมือเร็วๆเดี๋ยวมันจะไปไกลไปถึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย จับดีๆเอามันจะล้ม ครับครับยืนยืนเอาส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงก่อน เร็ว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 เดิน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  เอ้ย หันดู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 ฝั่งนี้ดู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 ฝั่งนี้เอ้ยคนขับรถเออดืนดืนดืนอ่ะขับไปเลยขับไปเลยดืนเอ้ยเอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้นอ่ะพ่นอ่ะพ่นอ่ะพ่นอ่ะ เฮ้ยถึงแล้วยังครับ